คือมันต้องทำงานอะ แล้วก็คือแม่ง คือทำงานชิบหายเลยทำงานตลอดเลยทำงาน มันมีเพื่อนคนหนึ่ง เพื่อนคนนี้เลยนะ เคยพูดประโยคนึงว่า อีเตี้ยทำไมมึงทำงานเหมือนเป็นหนี้เป็นร้อยล้าน ในใจรู้สึก อยากบอกมึงจังเลย แต่สุดท้ายแล้วคือ นานาก็เลือกที่จะก้มหน้าก้มตาแก้ปัญหาทำงานงูปลาปลาทำได้บ้าง บางอันก็ได้กำไรบางอันก็ไม่ได้ แต่ถามกันใหญ่โอ้เงินมันไปไหนเงินมันไปไหนทำไมเงินมันเยอะวันนี้นาชี้แจงแบบนี้นะคะว่า ตัวเลขวันนี้ นานายังทำในฝั่งของนานาไม่เสร็จ และนานามีความรู้สึกว่า มัน ไม่อยากจะตอบว่ามันคือเท่าไหร่แต่ถามว่าเอาจริงๆแล้วถ้ายังไม่ดีตัวเลขมาอยู่ในมือนึกออกไหมคือมันต้องมีมาอยู่ตั้งมาเสร็จแล้วเอาคนนี้อย่างนี้คนนี้เพราะอยากจะเคลียร์ทุกคนว่า ทุกคนเห็นว่ายังไง ลดหย่อนให้นานายังไงได้บ้าง พอจะสามารถเป็นไปได้ประมาณไหน นานายังอยากเดินหน้าอยากทำงานและใดๆก็ตามนะ ไม่มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับธุรกิจของนานาที่ในส่วนของบริษัทที่มี partner Never Say Cutz ยังคงมั่นคงและแข็งแรง บริษัท Never Say Cutz ไม่มีหนี้สิน พนักงานช่างตัดผมทุกคนเมื่อวานเป็นกลุ่มแรกในชีวิตที่นานาได้ไปคุยกับเขา